สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เข้าสู่บทเรียนที่ 8 แล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูอีกฟีเจอร์เด็ดๆนะคะ นั่นคือฟีเจอร์ในส่วนของทำบัตรสะสมแต้มนะคะ ยิ่งถ้าใครมีฐานแฟนหรือว่ามีลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ที่ติดตามเราอยู่เนี่ยเราจะให้ลูกค้านะคะ เข้ามาร่วมนะคะ ร่วมมีกิจกรรมร่วมกันนะคะทำให้เขาเกิดความ loyalty หรือว่าอยากกลับมาซื้อสินค้าเราซ้ำๆนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นฟีเจอร์เด็ดมากๆนะคะ ในส่วนของ LineOA เพราะว่าถ้า เมื่อดูแล้วเนี่ยในแพลตฟอร์มอื่นยังไม่มีนะ ต้องบอกว่าเนี่ยเป็น key สำคัญนะคะแล้วก็อีกอย่างอย่าลืมว่าการสะสมแต้มนะคะ ถ้าร้านเรามีเนี่ยลองคิดดูนะคะ ว่าถ้าร้านเรามีใช่ไหมกับอีกร้านนึงถ้ายังไม่มีเนี่ยลูกค้าก็จะแบบเฮ้ยเหมือนเราเวลาไปซื้อของใช่ไหมเอ้ยร้านนี้ได้ point อ่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยน่ะเดี๋ยวเราจะไปแลกสินค้าได้ถูกป่ะคะก็จะทำให้ลูกค้านะคะ อยากวนกลับมาซื้อร้านเราบ่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าคุณมีลูกค้าแล้วช่วงนี้นะคะจะทำยังไงนะคะให้ลูกค้าเนี่ยที่เป็นลูกค้าขาประจำของเรานะคะ หรือว่าลูกค้าใหม่ๆเนี่ยกลับมาเป็นลูกค้าเรานะคะ ซ้ำๆๆๆนะคะเอสก็อยากจะแนะนำในส่วนของตัว ฟีเจอร์ที่เรียกว่าบัตรสะสมแต้มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะมีการตั้งค่าอย่างไร เราจะมีไม้เด็ดที่ซ่อนในบทเรียนของเราอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเข้าสู่ในส่วนของเคล็ดลับนะคะทำบัตรสะสมแต้มเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีกันค่ะ เทคนิคนะคะในส่วนของ LineOA เนี่ยก็จะมีเทคนิคในการที่ให้ลูกค้านะคะวนกลับมาซื้อซ้ำนะคะ วันนี้เอสสรุปมาให้ในทั้งหมด 3 หมวดหมู่นะคะ 1 ไม่ว่าจะเป็นการทำคูปองนะคะ ซึ่งคูปองเนี่ยก็จะช่วยสร้างความประทับใจมากๆเลย เพิ่มโอกาสในการตัดสินใจมากขึ้นเทียบกับร้านค้าหลายๆร้านเนาะในธุรกิจเดียวกันนะคะ ถ้าวันนี้นะเราอาจจะมีโปรโมชั่นหรือมีแคมเปญว่าวันนี้เพิ่มเพื่อนนะคะ ในส่วนของ LineOA ร้านเรามีส่วนลดหรือคูปองนะคะให้นะคะ 50% หรือว่า 10% หรือว่ามูลค่า voucher 100 บาทอย่างเงี้ยเราสามารถตั้งค่าในส่วนของ LineOA ได้นะคะ ต่อมาบัตรสะสมแต้มนะคะ บัตรสะสมแต้มก็จะทำให้ลูกค้าโอ้โหอยากซื้อแล้วซื้ออีกนะเพราะอะไรเพราะเมื่อสะสมอาจจะเป็นได้ point หรือว่าซื้อครบ 10 ชิ้นแถมฟรี 1 ชิ้น หรือว่ามีสินค้านะที่คุณอยากจะระบายสินค้าออก แล้วมันมีสินค้าที่ขายดีมากๆเนี่ยคุณอาจจะเป็นของแถมนะคะ เพื่อทำให้สินค้าในสต็อกเราเนี่ยที่เหลืออยู่นะคะ ขายง่ายแล้วก็ขายดีระบายออกจากสต็อกของเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาการโทรศัพท์นะบางคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าในส่วนของ LineOA เองเนี่ยเราสามารถตั้งค่าโทรศัพท์นะให้ลูกค้านะคะโทรเข้ามาที่ร้านเราก็ได้ หรือให้ลูกค้านะโทรเข้ามือถือเราก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าเก่าเกิดความประทับใจ แล้วก็ลูกค้าใหม่ก็โหปลาบปลื้มนะคะ สามารถโทรมาเช็คหาข้อมูลได้ตลอดเวลานะคะเขาก็จะอุ่นใจแล้วก็สบายใจนะคะ เวลาที่เขาแบบอยากจะซื้อสินค้ากับเรา แล้วก็อยากจะพูดคุยนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ แล้ววันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเอสจะมาเน้นในส่วนของการทำบัตรสะสมแต้มให้นะคะ ยิ่งถ้าใครแบบมีร้านค้าแล้วอยากให้ลูกค้านะคะ สะดวกง่ายบัตรก็ไม่หายนะ แล้วเราก็โอ้โหเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะพกพาไปที่ไหนก็สะดวกนะคะแล้วก็ไม่ต้องแบบไปพิมพ์บัตรด้วยเนาะต้องบอกว่า win-win ทั้งคู่นะลูกค้าบัตรก็ไม่หายเราก็ยังได้ยอดด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเน้นในส่วนของบัตรสะสมแต้มนั่นเองค่ะบัตรสะสมแต้มนะคะ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ LineOA อย่างที่เอสวงไฮไลท์ให้ดูนะคะ ก็จะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่าบัตรสะสมแต้มได้เลยนะคะ คุณตั้งค่าได้ตั้งแต่ในมือถือได้นะคะ แล้วก็ทำในคอมพิวเตอร์ได้เช่นเดียวกัน แต่เวลาที่เราจะทำบัตรสะสมแต้มเนี่ยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้นนะคะเอสก็เลยทำเป็น 5 หัวข้อไว้ให้นะคะ ว่าให้ทุกคนเนี่ยทำแบบนี้ก็จะทำให้คุณทำบัตรสะสมแต้มได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ 1 นะคะวางแผนก่อนว่าคุณเนี่ยจะทำบัตรสะสมไปให้กลุ่มลูกค้าไหน ถ้าวันนี้เรามีหลายสินค้ามีหลายกลุ่มอะอย่างเช่นกลุ่มแม่ลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยที่เขาชอบสั่งสินค้าหรือว่าเป็นกลุ่มแบบ วัยรุ่นวัยทำงานอย่างเงี้ยนะคะ สมมติว่าช่วงนี้เนี่ยคนอยู่ทำงานใช่ไหมขายดีมากๆเลยในกลุ่มวัยทำงานนะคะ ที่แบบต้องอยู่บ้านนะเสื้อวันนี้เรามีร้านเสื้อผ้านะคะ ที่เป็นชุดนอนโหขายดีมากเลยเราอาจจะตั้งแคมเปญแค่กลุ่มนี้ก็ได้นะคะ เพื่อกระตุ้นนะแล้วก็บัตรสะสมแต้มนะคะ ก็จะทำให้ลูกค้านะคะโอ้โหรู้สึกแบบ enjoy กับการช้อปปิ้งที่ร้านเรามากยิ่งขึ้นนะคะ2นะคะกำหนดสินค้าขึ้นมาเลยนะว่าเราจะต้องการทำบัตรสะสมอ่ะแล้วก็จะแจกของรางวัลเป็นอะไรอย่างเมื่อกี้เล่าให้ฟังนะคะแบบว่ามีสินค้าที่ขายดีมากลายเนี้ยขายดีมากเลยแบบอุ้ยถ้าใครแบบสะสมซื้อคอลเลกชันไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่คุณอาจจะแลกซื้อตัวเนี้ยเนี่ยแบบ ได้ทันทีเลยหรือเราจะแจกสินค้าตัวนี้ทันทีนะคะ อันนี้ก็จะได้ทั้งในส่วนของลูกค้าก็ชอบด้วยโอ้โหเดี๋ยวได้อันนี้เป็นของแถมนะเป็นสินค้าที่อยากได้อยู่แล้วเขาก็จะยิ่งแบบว่าเอ้ยอยากทำแต้มนะคะ แล้วตัวเราเองก็ระบายสินค้านะคะ ออกจากสต็อกเราได้ด้วยโอ้โหดีมากๆเลยนะคะ ต่อมาอันที่ 3 คือสร้างรูปแบบของรางวัลอย่างเช่นอาจจะต้องไปทำภาพนิดนึงนะคะ เพราะเวลาที่เราทำภาพเนี่ยเราก็จะมาใช้ในการสร้างนะคะในก่อนต่อมาอันที่ 4 ภาพโปรโมทโอ้โหอันนี้พลาดไม่ได้นะเพราะเราต้องเตรียม broadcast ใช่ไหมเห็นบอกเราว่าเราจะคิดทั้งทีวางแผนทั้งทีเราต้องวางให้ครบไปเลยเพื่อมีประสิทธิภาพมากที่สุด เวลาเราจะใช้คูปองใช่ไหมสมมุติเราทำแต่เราไม่โปรโมทไม่ broadcast ออกไปลูกค้าก็ไม่รู้นะว่าช่วงนี้เรามีแคมเปญในการสะสมแต้มดังนั้นเนี่ยลืมการทำภาพเพื่อโปรโมทหรือ broadcast หรือว่าอาจจะฝังไว้ในลิงก์ของ rich menu ด้วยนะ greeting message อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเห็นด้วยนะคะ ต่อมาอันที่ 5กำหนดระยะเวลาการใช้คูปอง อันนี้ก็จะกระตุ้นนะคะ ให้ลูกค้าแบบเฮ้ยทำยอดอะแบบเราก็ได้ยอดด้วยนะคะ แบบนั้นบอกว่าถ้าปล่อยนานบางครั้งลูกค้าก็รู้สึกว่ามันไม่สำคัญนะคะ ดังนั้นควรจะกำหนดอาจจะเป็น 3 เดือนภายใน 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยหรือภายใน 1 เดือนอะไรเงี้ยมีอายุในการสะสมแต้มนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ยอดเราเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ต่อมานะเราก็จะไปดูอันนี้เป็นหน้าตาเมื่อเรากดเข้าไปในฟีเจอร์ที่เรียกว่าบัตรสะสมแต้มนะคะ ก็จะเจอในส่วนแบบนี้นะ ส่วนแรกนะก็จะเป็นในส่วนของการแจกแต้มนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูว่าแจกแต้มอะไรได้บ้าง ก็อาจจะให้เขาสแกนผ่าน QR code เวลาแบบมามือถือ ก็สแกนผ่าน QR code ได้เลย หรือบางอันก็พิมพ์ QR code แปะไว้ที่ร้านเลย บางคนมีแฟรนไชส์ไงแล้วก็แบบเอ้ยลูกน้องแบบจะได้ให้แบบลูกค้าที่มาหน้าร้านจ่ายเงินนะคะ สามารถสแกนสะสมแต้มได้นะคะ ต่อมาส่วนที่ 2เขาเรียกว่าส่วนการจัดการนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือตัวเราเนี่ยแหละค่ะเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของ LineOA เนี่ยนะคะ จะต้องทำบัตรสะสมแต้มขึ้นมา แล้วก็สามารถดูประวัติการแจกแต้มได้นะคะ แล้วก็แชร์ลิงก์ออกไปนะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมีบัตรสะสมแต้มตัวนี้แล้วก็จะส่งออกไปนะคะ แบบนั้นเนาะวิธีการสร้างบัตรนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะว่าเวลาสร้างบัตรเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงก็คือ เดี๋ยววันนี้จะเป็น case study หรือเวิร์กช็อปให้ทุกคนนะคะทำตามไปพร้อมๆกันนะ เพื่อให้เข้าใจในส่วนของการทำงานของตัวบัตรสะสมแต้มมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะให้ทุกคนนะเตรียมภาพว่าเหตุการณ์อันนี้เนี่ยเราจะให้ลูกค้านะคะ มาสั่งเป็นรับทำรูปภาพนะคะ แบบว่าถ้าสั่งครบ 10 ครั้งเนี่ยคุณจะได้ฟรี 1 รูปภาพนะคะ มูลค่า 590 บาทนะคะ บัตรนี้มีระยะเวลาแค่ 3 เดือน เดี๋ยวไปดูนะว่าเราจะตั้งค่าในส่วนของบัตรสะสมแต้มแบบนี้อย่างไรกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการสร้างกันนะคะ อันนี้เราก็เข้าไปที่บัตรสะสมแต้มนะคะที่เอสวงกลมอันนี้เลย กดเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาจากหน้าเมนเมนูนะคะ อันนี้อย่างที่บอกว่าก็จะเป็นการแจกแต้มนะคะ ส่วนนี้การจัดการนะคะ เราเตรียมข้อมูลเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำนะคะ วิธีการสร้างก็เข้าไปที่บัตรสะสมแต้มนะคะ กดเข้าไปเห็นไหมเขาจะมีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาแบบโอ้โหได้กี่แต้มกี่ point ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะคะเราอาจจะแบบเราเลือกไว้เป็นสัก 10 point เนาะ ใครซื้อครบ 10 point นะคะ สั่งภาพเราครบ 10 ภาพนะคะ เราจะแถมฟรีนะ ออกแบบรูปภาพให้ 1 นะคะ เราก็ตั้งไปแบบนั้นเนาะ แล้วก็จะมีรูปภาพนะคะ ที่เราทำไว้ก็จะเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวจะ ถ้าสมมุติเรายังไม่เคยทำมันก็จะไม่ขึ้นใช่ไหมคะ เราก็สามารถเลือกทำบัตรนะ เราก็เลือกว่าเป็นทำบัตรนะคะ แล้วเราก็เลือกลายนะ อาจจะเอาดีไซน์แบบไหน เราก็ระบุสมมุติเราเอาสีฟ้าใช่ไหม แจก ชื่อบัตรนะคะ สะสมทำภาพนะคะ 10 แถม 1 นะคะเราตั้งไว้เราจะได้รู้นะว่าบัตรนี้อะไรนะคะแล้วก็จะมีแบบเงื่อนไข condition เราอาจจะเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าใช้ได้ครั้งเดียวระยะเวลาถึงวันที่เท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆมีกำหนดนะคะ แบบนั้นแล้วก็ระบุไปแล้วก็อันนี้ให้อยู่นานแค่ไหนอย่างที่บอกว่าแลกรับรางวัลเนี่ยเราอาจจะใช้แบบสัก 3 เดือนไม่เกินนี้เพื่อกระตุ้นยอดขายของเรานะคะ ให้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพว่าถ้าเขาเลือกได้รางวัลแล้วเนี่ยเขาจะได้เป็นอะไรนะคะ เราอาจจะทำรูปไว้นะว่านะก็คือเราทำภาพให้เห็นว่าเขาจะได้อะไรก็คือภาพฟรีสินค้าอีก1รูปนะคะ เราทำไว้แล้วก็เอาภาพนี้มาใส่ attach นะคะ ก็ย่อขยายเป็นรูป1ต่อ1นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูตัวอย่างนิดนึงว่าบัตรของเราหน้าตาจะเป็นยังไงลูกค้าก็จะเห็นนะคะว่ารางวัลที่จะได้ก็คือรางวัลที่เป็นในส่วนของการทำภาพฟรี1ภาพนะคะนี่เห็นป่ะแล้วก็10แถม1นะสะสมทำภาพ10แถม1นะคะ แล้วเราก็กดบันทึกนะบันทึกเรียบร้อยคราวนี้เราก็จะได้ภาพที่พร้อมหรือว่าบัตรสะสมแต้มที่พร้อมใช้งานนะคะ นี่เลยเรียบร้อยนะคะสร้างไม่ยากเลยใช่ไหมทุกคนเห็นแล้ว ต่อไปนะคะเราก็จะพาไปดูว่าเวลาลูกค้าจะใช้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเราจะพิมพ์นี่เป็น QR code แปะไว้ก็ได้นะหรือว่าลูกค้าก็มาสแกน1ครั้งเนี่ยเขาก็จะได้ละ1แต้มแต่ด้านล่างทุกคนเห็นไหมมันจะมีให้นี่1แต้มอย่างนี้เราอาจจะให้ลูกค้าส่งไปให้ลูกค้าแชร์ลิงก์ไปให้ลูกค้าในมือถือใช่ไหมแต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบอันนี้เป็นพิเศษเพิ่มเลยแบบวันเขาสั่งทีเดียว3ภาพเขาก็จะได้3ภาพเราก็กดให้เป็น3ภาพใช่ไหมคะแล้วเราก็กดแชร์อันนี้ค่ะคัดลอกนะคะแล้วก็ไปส่งเราส่งไปที่นี่นะคะไปที่ห้องแชทนะคะ ตอนนี้เราใช้บอทอยู่นะคะ ต้องเลือกโหมดให้เป็นแชทนะเพราะเอิญเป็นบอทมันก็จะไม่สามารถส่งได้เราส่งไปที่ห้องนี้นะคะส่งลิงก์ไปให้เขาบอกว่าเนี่ยคุณจะได้ นี่เห็นไหมลิงก์อันนี้นะคะเขาก็จะได้กดเข้าไปเขาก็จะได้แบบบัตรสะสมของเขานะเราก็กดดัน นะคะว่าเขาก็จะได้กดเข้ามานะจะเป็นยังไงนี่ เดี๋ยวไปดูซิคนนี้นะเราได้แล้วได้บัตรสะสมเย่เห็นไหมได้3 point นี่ลูกค้ากดมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะลูกค้าก็จะได้แบบ3 point แต่เขาอ่ะเพิ่งได้บัตรครั้งแรกบัตรครั้งแรกเราตั้งค่าไว้ได้1แต้มนะคะเมื่อเพิ่มบัตรเข้าไปรวมแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ทั้งหมด4แต้มแล้วเห็นไหม นี่ไงเขาก็จะดีใจว่าเขาได้แหละ นะคะก็เป็นแบบนี้เลยก็บัตรสะสมแต้มเห็นไหมดีด้วยอยู่ในมือถือนะเราก็สามารถตั้งค่าแล้วก็แจกนะคะแจกลูกค้าจะกี่แต้มก็ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าหรือสินค้าที่ลูกค้าซื้อนะคะลูกค้าก็จะเห็นนะคะคูปองที่เขาได้แบบเมื่อกี้นี้นะคะก็จะมี4 point 3 point แล้วก็อยู่ในมือถือเขาด้วยโหสะดวกมากๆนะคะเมื่อกี้นะคะเราแจกแต้มแล้วไปดูที่ประวัติเห็นไหมคะเมื่อกี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยเราส่งโค้ดอันนี้นะคะแล้วก็จะมีประวัติขึ้นมาแล้วเห็นไหมว่าอันนี้เมื่อกี้เราแจกได้1แต้มสำหรับทำบัตรใหม่แล้วก็3แต้มนะคะที่เท่านี้เวลาเท่านี้ให้กับลูกค้านะคะนี่ลูกค้า ID นี้นะมาที่ร้านนะโบนัสเมื่อทำบัตรได้อีก1เห็นปะคะเขาก็จะมีข้อมูล record ให้ด้วยนะแบบใครเป็นเจ้าของร้านแล้วแบบเอ้ยลูกน้องแจกลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถตรวจสอบได้นะคะเป็นไงกันบ้างกับฟีเจอร์นี้นะคะบอกเลยโอ้โหสนุกมากๆนะลองดีไซน์ดูนะคะว่าเราจะแจกบัตรสะสมยังไงให้ลูกค้าเราบ้างนะช่วงปลายปีแบบนี้นะคะหรือว่าช่วงแบบวัน double day นะคะก็ทำการตลาดได้แบบสนุกสนานทีเดียวนะคะลองเอาวิธีการใช้บัตรสะสมแต้มไปปรับใช้กับธุรกิจคุณนะคะเอเชื่อเลยว่าจะกระตุ้นยอดขายของคุณได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะชอบคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะเดี๋ยวไปดูบทที่9กันนะคะใกล้จะจบแล้วเนาะบอกเลยว่ายังมีไม้เด็ดอีก ตอนท้ายนะคะติดตามกันดีๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะถ้าใครดูYouTube อยู่นะคะก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ